เปลี่ยนไปมากนะครับจากเดิมนะครับก็นี้ คือสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับดูนะครับ เรืออยู่บนบกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะครับ ว้าว สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bear Fuxkrorn Channel นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ปายนา นารานะครับ นี่ รอบสองนะครับแต่รอบนี้เป็นโฉมใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่า เขาเปลี่ยนโฉมใหม่นี่เป็นแบบไหนนะครับสวยกว่าเดิมไหม
ในด้านนอกนะครับที่จอดรถนะครับ ก็จะเห็นว่า หน้าป้ายเนี่ยจะยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าไอ้กำแพงที่ทางเข้าเนี่ยจะเปลี่ยนจากเดิมไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะจะเป็นแค่แบบไม่มีไม้ไผ่กั้นสูงขึ้นแบบนี้นะครับ
แสดงใบฉีดวัคซีนด้วยนะคะ หมอพร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมนะโย
ก่อนจะเข้ามานะครับ ต้องแสดงหลักฐานว่าเราฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะครับ แล้วก็ล้างมือวัดอุณหภูมิ แล้วก็เขียนชื่อเบอร์โทรไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เข้ามาเนี่ยจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับจากเดิมนะครับ ก็คือเข้ามาเนี่ยจะเป็นเห็นแนวญี่ปุ่นเลยนะครับ จะมีตัวอักษรญี่ปุ่นป้ายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นดอกซากุระอยู่ข้างๆนะครับ เข้าประตูมานี่นะครับ จะเจอกับไอ้ซุ้มเก็บตังค์นะครับ ก็แค่คนละ 20 บาทนะครับ เป็นค่าเข้านะครับ แล้วก็เขาจะให้บัตรมานะครับ บัตรก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับ นี่เป็นคนละ 20 บาทนะครับ ดูนะครับ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะครับ เมื่อก่อนนี่โต๊ะกับเก้าอี้ตรงนี้ไม่มีนะครับ นี่เขาเพิ่งมาใส่นะครับ ดูนะครับไอ้ ว่าวปลาเขาเรียกว่าวไหมครับ ปลาที่ว่าแขวนอยู่ข้างบนนั่นนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็ดอกซากุระนะครับ ซึ่งสวยงามกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นทางไปห้องละหมาดนะครับ เห็นป้ายไหมครับ นั่นห้องละหมาดนะครับ
นี่ครับทุกคนนะครับข้างในนะครับก็ เปลี่ยนไปมากนะครับจากเดิมนะครับก็นี้ คือสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับดูนะครับ นี่เป็นดอกซากุระ นี่นะครับ เฮ้ยข้างหลังผม อันนี้มีที่อันนั้นด้วยเนี่ย ที่เขาทำยางแผ่นนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้แล้วนะครับ เอ๊ะมีสองอัน แต่ว่านี่เป็น ของซากุระนี่เป็นของปลอมนะครับ ของปลอมเป็นพลาสติกนะ
ข้างหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ เป็น ร้านกาแฟที่เราก็สั่งมาดื่ม กินกันได้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยทางที่ผมจะไปนี่เป็น ไปห้องน้ำนะครับ ซึ่ง ก็จะมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแยก กันต่างหากนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำผู้ชายก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำหญิงเนี่ย <laughs> ผมเข้าไปไม่ได้ครับ ถ้าอยากดูต้องเข้าไปเองนะครับ <laughs> แต่ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมมารอบที่แล้วนะครับ คือจะมีไม้ไผ่เรียงกันข้างๆ แล้วก็ข้างบนก็จะมีไม้ไผ่แขวนอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าทางขวามือของผมเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ย มีแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ตอนนี้ สวยมากนะครับ คือแต่ว่าผมน่าจะไม่เห็นนะครับรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้ก็เขา จัดทำมาสวยมากนะครับ ถ้าแวะมาถ่ายรูปเนี่ยผมว่าน่าจะสวยมากนะครับผม เป็นต้นกระบองเพชรนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอซุ้มถ่ายรูปนะครับ ตลอดทางเลยนะครับ ทางขวามือก็มีนะครับ มีหลายซุ้มเลยนะครับ ซ้ายมือก็มีนะครับ เขาจัดมาให้หลายแบบ นะครับ ให้เราถ่ายรูปนะครับ ดูนะครับ ทางขวามือของผมนี่ก็สวยนะครับ เป็นดอกไม้แล้วก็มีกองฟางอยู่นะครับ ทุกคนดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมหันกล้องมา อันนี้นี่นะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ นี่เป็นก็เขาตกแต่งคือสวยมาก สวยจริงๆนะครับผม ชั้น2นู่นนะครับ จะมีโต๊ะให้เรานั่งดื่มน้ำแล้วก็ชมวิวนะครับผม ผมจะพาขึ้นไปบนนี้นะครับ ทางนี้เนี่ยจะมีแบบซุ้มให้ถ่ายรูปอีกเยอะแยะนะครับ แล้วก็สวยๆทางนั้นนะครับ
นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจะเข้าข้างในอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ ต่างจากเดิมเยอะเลยเหมือนกันนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู360องศาเลยนะครับ โอ้
ตรงนี้ก็สวยนะครับ ผมก็ชอบมากเหมือนกันนะครับตรงนี้
โซนนี้ยังไม่เปิดนะครับขออภัยโซนนี้เจอกันเร็วๆนี้นะครับข้างในเนอะ ก็เหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จ เราลองไปขึ้นไปดูบนนู้นนะ
ลองมาดูบรรยากาศจากข้างบนนี้นะครับ ดูนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ เขาจัด สวยจริงๆนะครับ
ลมแรงมากนะครับ ฝนก็กำลังจะตก ดูสังเกตจากกันหันลมนะครับ <laughs> ตรงแดงไปแล้ว หมุนเร็วมากนะเพราะว่าลมมันแรงมากนะครับ
ผมก็ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่อื่นต่อนะครับ ก็ยังมีที่สวยๆให้ถ่ายรูปอีกเยอะแยะเลยนะครับ เวลาตอนนี้นะครับก็เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะครับก็เขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ ก็ไฟก็ดูสวยสวยไปอีกแบบนะครับ ตอนกลางวันไม่มีไฟก็สวยไปอีกแบบนะครับ โอ้มีเรือด้วยนะครับ เรือบนบก
ครับทุกคนนี่เจอเรือนะครับ เจอเรือบกนะครับ เรืออยู่บนบกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะครับ ว้าว <laughs> เรืออยู่บนบกก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูในนี้นะครับ ก็รูปแบบใหม่ที่เขาทำเนี่ยจะออกไปแนวญี่ปุ่นนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ว่าอยู่ตรงเนี้ยจะสวยแค่ไหนเหมือนกับ ตรงนู้นเมื่อกี้ไหมครับ อยู่ตรงนี้มันจะใกล้กว่าครับ เห็นได้ชัดกว่าอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้นะครับ ก็มันสวยกันคนละแบบนะครับ
มืดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ 18:12 น.นะครับ ก็หน้าเขาหน้ากำลังจะเปิดจะปิดแล้วนะ <laughs> เปิดอะไรวะเวลานี้ <laughs> เขาจะปิดแล้วนะครับ นี่ก็เขาก็เปิดไฟแล้วนะครับ ก็ถ้า เดี๋ยวหันไปดูด้านหลัง นี่เขาเปิดไฟสวยงามนะครับ กลางคืนก็แบบนี้
เสื้อผ้าในกระจกเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ให้เช่านะครับ มีร่มมีอะไรนะครับ ที่ให้เราเช่าใส่ไปถ่ายรูปนะครับ มีหลายสีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับผม นี่ผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ข้างบนที่มีไฟเยอะๆเมื่อกี้นะครับ ที่ว่ามีไฟที่ว่าสวยๆเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ข้างบนก็แบบนี้นะครับ สวยนะครับ เราสามารถสั่งน้ำด้านล่างนะครับ ขึ้นมาดื่มมานั่งดื่มบนนี้ได้นะครับ โอ้โห ดูนะครับ สวยมากนะครับ ยิ่งกลางคืนเนี่ย เปิดไฟแล้วยิ่งสวยนะครับ สวยมากนะครับ
ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมออกมาแล้วครับ อยากบอกว่าสวยมากนะครับ เขาทำแบบ ออกแนวญี่ปุ่นนะครับ มีชุดญี่ปุ่นให้เช่านะครับ มีร่มแบบญี่ปุ่นให้เช่านะครับ อยากบอกว่าสวยมากนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้มานะครับ ก็รีบๆมาเลยนะครับ เพราะว่าข้างในนี่มีที่ให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากนะครับ หลายที่ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไปกันจากกันแค่นี้นะครับ ก่อนไปชมคลิปนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย